สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับทุกคนครับพี่น้องวันนี้กินข้าวเช้าเก่าแล้วครับ เวลาเก่ากินข้าวเช้ามุมเก่าพี่น้อง <laughs> บ่ได้มีมุม
สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีทุกคนจ้าอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศสวัสดีทุกคนนะจ้าแม่เวียงพ่อบุญพาแซ่บมาแล้วเด้อจ้า
วิวสวยปานใดครับพี่น้อง ครับกินข้าวเช้าครับ มื้อนี้ได้หยังกินล่ะ หยังนี่
ออมอีปูพี่น้องออมอีปูจ้าออมอีปู
อ่อมปู
ออมปูจ้า
ขึ้นน้ำลายแท้
พริกกะเหรี่ยงพี่น้องตำแจ่วพริกกะเหรี่ยงจ้า
เบิ่งพี่น้องอ่อมปูน้ำสดได้เลยมันมีซ้อนบ่
ต้มข่าต้มจ้าข่าต้มข่าลวกจ้า
ซ้อนมาซ้อนมา
ปลาส้มทอดจ้ากับบักพริกสุกเลยจ้ามันหวานแล้วแล้วเอามาให้พ่อใหญ่บุญจ้า
ห่วย หมากไม้คะแนนเนาะอันบักพริกว่าพริกสุกมันว่าหวานนั่นนี่แหมมันบ่แม่นแล้วพี่น้อง
หวานจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆเต็มกองจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆมาจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมากินนำกันนะจ้า แล้วมากินข้าวกินน้ำอิ่มๆแล้วก็ไปนอนมามากินนำกันนะจ้า
อืม พี่น้องข่าอ่อนๆกินกับ พริกกับพริกกะเหรี่ยงบ่
เรื่องพี่พี่น้อง ถ้า ถ้าอยากให้แซ่บนะพี่น้อง ฟัก ฟักกบใส่แม่จ้ะฟักกบใส่ แล้วก็ใส่แล้วก็อ่อมใส่แต่ยายเวียงกับอั่นตาบุญบ่กินกบจ้ะก็เลยบ่ได้เอาใส่ พริกอันนี้มันเผ็ดได้ตามันบ่ทันได้สุก จำหน่อยๆเด้อ
คันอันสุกมันบ่เผ็ดบ่
สุกหวาน
โอ้อันอันสุกก็หวานน้องพี่น้อง แม่เพียงคันว่าอันสุกบักพริกสุกแล้วหวานว่านะ
สุกแล้วมันหวานคือผลไม้ทุกอย่างอะพี่น้อง
มันแม่นบ่น้อเห็นเนี่ย เอาลองเบิ่งกันนะ
เลยให้ใบให้ตาบุญ
ว่าหวานน่ะ
อันนี้หน่วยหน่วยหน่วยละอ่อนอยู่มันมันเผ็ด หวานบ่
อืม หวานออกหูเลยพี่น้อง อืม ไม่ใช่ใช่ดองครับ
ไปจำมันมา
ใช่ครับ
อือฮึ เอาแบบบ่
ว่าได้ยินบ่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงรบกวนพี่น้อง
จังข้างห้องเพิ่น
อืม
ไม่ไม่หวานอยู่เนาะ
มันมันใหญ่โพด
แต่บุญญาน้อยนะคะเนี่ยพี่น้อง มันพี่น้องอ่อมมีปู ไอ้เรื่องใช้น้ำไหลหน่อย
เป็นแกงนะพี่น้อง อืม
แม่นอยู่แกงกันได้ แซ่บคัก มันสิได้เลี้ยงกินแหละพี่น้อง ก็เป็นสิได้เลี้ยงกิน นี่น้องสาวว่าคู่ละแปดสิบบาทแล้วสั่น ให้สิซื้อให้น้องเลี้ยงด้วย อีปูก็สิได้เลี้ยงกินบักหอยก็สิได้เลี้ยงกิน มันจะไหนได้เลี้ยงกิน กำลังบิดบิดน้ำก่อน
อันนี้อ่อนเลย
โอ้ยสมัคร
หวานมาตำเมียง
มา
<coughs> มามาตำเมียงค่ะ พี่น้องแท้บ่ต้มมาลวก
<laughs> เลี้ยงอัน ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อที่บ่ถิ่มกันที่อยู่เคียงข้างกันไปตลอด แต่คลิปแรกจนจนซุมื้อนี้ก็ยังบ่ถิ่มกันนะพี่น้องเนาะยังเลี้ยงขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ก็ขอบคุณด้วยจ้าที่แวะมากินข้าวกินน้ำนำยายเวียง
อืมกินหลายๆ อันนี้พร้อม เอา
ว่าบ่มักผลไม้แบบเนี้ย <laughs> ตากินอ่อมปูเป็นบ่
สุกแล้วหวานเด้อแม่นติ หืม
กินอ่อมปูเป็นบ่
บ่ถนัดปานใด คันป่นปูนิดๆพอจำได้อยู่ มันก็แซ่บกับนี่แหล้ว ลวกผัก
มื้อนี้เวียงสิซื้อมาป่นอยู่ มื้อนี้กินอ่อมก่อน มื้อนี้กินอ่อมก่อนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เวียงพาป่น ของข้าวอ่อนพี่น้อง
อ่อมปูมีฮอดกระดองพี่น้องเพิ่นเพิ่นว่าไปสิจ้ำเพิ่นน่ะ
เอาไว้จ้ำ ไอ้จ้ำมันเนาะ
แม่นบ่ล่ะ อันคันปิ้งนี่มันมัน
ว่าสิกี้บ่ได้ดังไฟจ้ะ
มันหลาย อื้อหือ
มาคือคุยตาบ่ย้านเผ็ดเด้อ มันสุกเด้อ มันคาเขียวเด้
อ่อมปูพะนะพี่น้องมึงเนี่ยได้จนได้ซดน้ำ
แกง แกงมันจ้ะ
อ่อมมีแค่น้ำเอาเหยาะตัว
นี่แกงเนาะ
อืม นี่เอิ้นแกงก็ได้
นี่แกง
พี่น้องเอ้ยคันขาดแก้วว่าอะไรเนี่ย กินนั่นก็ยา
หาแก้วบ่ได้ดอก
ไม่แก้วกับลวกผักเลย พี่น้องแซ่บ
สุดยอดแล้วแม่นบ่
อืม
อาหารอีสานบ้านเราเนาะ
ตามทงให้ทงหน้าพี่น้อง คันไม่คันในเกี่ยวเขาเฮ็ดหยังดำหน้าเนี่ยไม่เกี่ยวกับหมูฮง
ถ้วยเดียวก็ไปได้ติตา
ลวกผักพี่น้อง กินได้หมดมื้อ หิวก็กินพี่น้อง
เอาไปกันเทน้าเลยบ่
อืม ข้องเขากับแจ่วปลาปลาแดกปลาร้าเนี่ย ลวกผักเนาะ หิวก็กินนั่งกินเลย
อ๋อมีปูจ้ะ อันนี้เรียกว่าแต่จำตอนนั้น ตอนมิดไนท์
อ่อมอีปู
เทอั่นเทน้ำปลาใส่นี่ อีดองหนึ่งสองกระดองนี่โอ้ยยังอิ่มแล้ว มันบ่มีทานกี
อ่อมปูใส่ผักชี ผักชีลาวบ่
ทำบักชีลาวใส่ต้นหอม
ผักกาด
ผักกาด
มาเด้อพี่น้องเด้อ จ้ำแจ่วนำกัน
พี่น้อง เอฟ ซี อัน อันใดบ่ถูกบ่ควรก็ติเตือนมาเลยจ้า เฮ็ดจั่งใดแบบใดจั่งใดก็ติเตือนกันได้จ้า ไอ้เวียงกับตาบุญกับ บ่เก่งจักอย่างหรอกพี่น้องกล้องก็บ่เก่งอิหยังก็บ่เก่งบ่มีแนวเก่ง
เก่งอยู่เด้ เก่งการกิน
ความรู้ก็บ่มีจ้ะแล้วบ่รู้สิสรรหาใดมาเฮ็ด ก็ให้พี่น้องบอกมาแหน่เอาจั่งใดเฮ็ดจั่งใดก็บอกมาแหน่เด้อจ้า เฮ็ดจั่งซั้นตาบุญเฮ็ดจั่งซี้ยายเวียง ยายเวียงก็สิเฮ็ดตามจ้ะ คันเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดตาม มันบ่เหนือบ่ากว่าแรงเนาะ
อันนี้ คั้นตัดออกแล้วต้มแต่
ต้มแต่ไก่ติจ้ะ
แบบบ่อัน
ต้มปลาบ่
แม่น ไอ้มัน ต้มแล้วมันจั่งใดกินบ่ได้เลย
ไอ้เวียงกินได้อยู่
มันเหนียว แซ่บกับแม่นแก้วกับพี่น้องมั้งเนี่ยคุยเอาเลย
มาแก้วกับตำบักหุ่งติตาแทนแก้ว
อืม โอ้พี่น้องเริ่มมีอาการเผ็ดแล้ว แจ่วกับเผ็ด
อ๋อมันสุกคือเผ็ดอ่ะ
สมปลากับเผ็ดแล้ว
มื้อนั้นย่างผ่านตลาดเห็นเพิ่นเอากิ๊บปมมาขายแหมตา คือมากลัวอยู่
นี่ผม
ตากินเป็นบ่
มันเป็นตัวไงฮะ
คือคือกิเลสมา
บ่แจ้งถามซื้อดอกยาย
สละ
ลูกอยากอยู่พี่น้องอีปมนี่สุดยอดเลยครับเอามาป่นพี่น้อง
ตำแจ่วเนาะ
เออแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินโอ้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยเนี่ยอีปมเนี่ย อีปมสี่ตัวเพิ่นป่นเนี่ยเออเพิ่นป่น
อิ่มติตา
ป่นให้ลูกให้หลานกินโอ้ย คิดฮอดแม่หลายพี่น้อง
ลูกหลายๆเด้อ
อืม เพิ่นป่นอีปมป่นกิลีด
ลูกหลายคนเนาะ แต่ลูกเราใหญ่ ใหญ่เบิดทุกคนพี่น้องบ่มีคนหลอกจากคน สมบูรณ์เบิด
มีครอบครัวทุกคนเหรอพี่น้อง
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงลูกเก่ง อบรมลูกเก่ง
โทษด้วยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับกินไปน้ำมันสิให้ไปน้ำครับพี่น้องเผ็ดคัก
พอพ่อเพิ่นยังบุญนี่ดีจั่งซี้พี่น้องแม่เพิ่นก็จั่งซี้ เดี๋ยวจักมื้อจักมื้อสิพาพี่น้องไปเล่นนำมันครอบครัวเพิ่นเนาะ น้ำตาไหลเด้อตา
กินแล้วพร้อมให้แล้วพร้อมพี่น้อง ทั้งเผ็ด
แซ่บหลายพี่น้องกินให้
ขอหนัง อืมเผ็ด พี่น้องเผ็ดหลาย
โอ้สมชื่อพริกกะเหรี่ยงอีหลีว่ะ สุดยอด <laughs> สุดยอดเพชรแล้วตา เอ้ย
แม่นแล้วพี่น้องหมักผลไม้เพิ่นว่า
เอาเพิ่นว่า
สุกแล้วกินแล้วมันหวานพะนะโอ้ย
สุกแล้วเนาะ ก็เลยเอามาให้ตาบุญเด้
มันบ่แม่นแล้ว กินแล้วแห้งไห้แห้งเผ็ด
เห็นแล้วกินดีเนาะพริกเอาซอยจังหน่อยเด้อ
นี่พี่น้องคันสุกแล้วหวานนี่กินจังซี่เลย หมักใหม่
เอา พี่น้องเห็นหมักเบนบ่จ้ะหมักเบน
เอามาใส่เบ็นแม่บ้านบ่
หมักเบนจ้ะ อันนี้พันธุ์ใหญ่บ่แม่นพันธุ์อันแบบบ้านเรา
เอาเด้อเด้อเอา มาซิมเบิ่งเด้อเป็นไง
เป็นหวานๆฝาดๆตาหมักเบน
เนี่ย โอ้คันหวานฝาดบ่ เอาหวานอร่อยนี่พี่น้อง องุ่น
สำหรับคลิปนี้ก็ คือสิอั่นเวลาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพี่น้องสิอั่นฟ้าวไปหลับไปนอนกินอิ่มแล้วก็ฟ้าวไปนอนเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องเอฟ
อันนี้ก็เอากะมา
ซี ทุกคนนะจ้าที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายเวียง พ่อบุญพาแซ่บ
ครับติดตามช่องให้หน่อยนะครับเด้อ
ช่วงนี้น้อยขอฝากไว้ในเด้อจ้า
ไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมีความสุขความเจริญความเจ็บก็อย่าได้ความไข้ก็อย่ามีมีแต่ รวยกับเฮง สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ